ปลอกหุ้มพวงมาลัยรถยนต์ลายแมวเหมียวครับนี่ที่บอกว่าแมวเหมียวก็เพราะว่าถ้าดูแบบนี้นะครับ มันก็จะเหมือน หน้าตาน้องแมวนะครับ หูสองข้างนะครับ ตรงนี้ก็คือหน้าของเขาเหมาะมากเลยนะครับสำหรับรถสาวๆหรือรถแม่บ้านนะครับ ที่ต้องการลายคิคุคิคุนะฮะตัวนี้สวยนะน่ารักนะครับ ใส่แล้วก็จะออกมาสวยงามแบบนี้เลยนะครับ ลายเนี่ยสวยงามนะฮะตัวปลอกหุ้มนะครับทำจากหนัง พี ยู นะครับตรงนี้จะเป็นลาย Kevlar นะครับใส่แล้วก็ออกมาเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับราคาก็ไม่สูงด้วยตัวนี้ใส่ได้ทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งรถตู้รถ เอส ยู วี พี พี วี นะครับรุ่นไหนยี่ห้อไหนก็ใส่ได้นะครับเป็นงาน free size อยู่แล้วนะครับ Toyota Honda Isuzu Mitsubishi นะครับ Ford นะครับหรือรุ่นอื่นๆที่ผมไม่ได้เล่ามาใส่ได้หมดเหมือนกันนะครับถ้าหากชอบนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นงาน free size นะครับขนาดของปลอกหุ้มพวงมาลัยเนี่ยอยู่ที่สามสิบแปดเซนติเมตรนะครับ ใส่ได้ทุกรุ่น ตัวนี้มันเป็นยางนะครับเป็นยางยืดแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาใส่มันก็จะยืดได้นะฮะ ไม่ต้องกลัวมันจะใส่ไม่ได้นะครับถ้าใส่ไม่เป็นนะครับก็ ดูวิธีการใส่ที่ผมทำไว้ให้หลายๆคลิปดูนะครับสำหรับปลอกหุ้มพวงมาลัยรุ่นนี้เนาะสวยงามครับดูแล้วก็น่ารักนะฮะ